ทุกคนเราไปตำน้องตัวนี้มาอยากจะบอกว่าน่ารักมาก สายแต่งห้องมินิมอลเนี่ยต้องมีน้องตัวนี้ติดบ้านไว้เลย น้องเป็นเครื่องปั่นผลไม้ของแบรนด์เบซิโคแล้วก็มีกระบอกน้ำแบบนี้มาให้ด้วย เห็นน้องน่ารักแบบเนี้ยน้องไม่ก๊องแก๊งนะ คุณภาพคือดีมาก จะปั่นผักผลไม้หรือผลไม้แช่แข็งก็ได้ หรือจะวางแต่งห้องเฉยๆก็ยังได้เลยเพราะว่าดีไซน์น่ารักมินิมอลแล้วก็ยังมีความวินเทจด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกีวีสมูทตี้โยเกิร์ตดูนะว่าจะน่ากินแค่ไหน วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยแค่ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ เราก็เตรียมปั่นได้เลย ปั่นเสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากหัวปั่นมาเป็นฝาปิดแล้วก็กินได้เลย แต่เพื่อความสวยงามเดี๋ยวเราจะเทใส่แก้วแล้วกันเนาะ เนี่ยหน้าตาน่ากินมากๆเลยทุกคน และถ้าใครอยากได้ของใช้ในบ้านน่ารักมินิมอลคุณภาพดีแบบเนี้ยต้องไปตำเลยนะ หาซื้อก็ไม่ยากมีขายที่บิ๊กซีทั่วประเทศ แถมตอนนี้เขามีโปรเบซิโค best seller คุ้มสี่ต่อลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน ต้องรีบไปตำแล้วแหละส่วนราคาเดี๋ยวใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ